สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ สองร้อยสาม คลิปนี้ขอนำเสนอยอดแสนไกล IWE Fairtex ยอดมวยคอมพิวเตอร์ปะทะกับคริส เอ็นกิมบี้ นักชกจาก ดี อาร์ คองโก เปิดตัวครั้งแรกทั้งสองคน ตามที่ตกลงกันไว้ว่า สาม คลิปบรรยายภาษาไทย อีกหนึ่งคลิปเว้าอีสาน ซึ่งคลิปนี้เสร็จผมเว้าอีสานสันตัว เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฟ้อยไปจมไปแบบภาษาอีสาน พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสละลา
Motorcycle distributor.
เอา
Three rounds of
เป็นยังไงกรรมการสันตัวบอกว่าเอายกแรกแหกหมานอัศกิโอนาริ กรรมการชาวญี่ปุ่นสันตอก
Will Gimby get airborne?
โอ้ยช่วงชกไหม
And there's the first cracking roundhouse kick
ไผได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยเอา ก็ว่ากันไปนั้นอ่าตามเนื้อผ้าไผเป็นไผ อืม ยอดแสนไกลกับกางเกงแดง
Power
นั่นตัว
of Yodsanklai.
อืม
Backs him up with a right hand of his own. There's a knee.
คริสเอ็นกิมบี้
Knee guard put
เอ็นกิมบี้อืม
Onari breaks
กางเกงสีขาวๆโตกับสีเข้มๆแน่แต่ว่าถุงเทานี่ตี
Yodsanklai
อืม
and Gimby, first time ever with
กัญชาเย็นอร่อยเขียวอ่อน
miss with a hook.
เขียวอ่อนไหม
They tie up now in tango.
เป็นตาแซ่บมัน <laughs> ถุงเทาแองเกิลเป็นตาแซ่บ สีเขียวโอ้อัปเปอร์คัตโอ้เสียบเข้าไปพร้อม เอากติกาคิกบ็อกซิ่งเนาะอืม เรื่องราวมันก็เกิดขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พุ่นแล้ว อืม เป็นไฟเปิดตัว บ่ว่าจะเป็นแสนไกลหรือเอ็นกิมบี้เปิดตัวครั้งแรกคือกันมาเจอกัน
Gets ten points. The round's
เอ็นกิมบี้ก็มี อายุ สามสิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรไหม แต่ว่าแสนไกลตอนนั้นก็ อายุ สามสิบสอง เนาะเสียเปรียบอายุสองปี <laughs> ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฮะ เป็นจังไหนโดนตา อืม เออก็ธรรมดาล่ะเนาะปกติคิกบ็อกซิ่งนี่เป็นมวยเป็นน่วมปิดเด้แต่ว่าไฟนี่ ใส่น่วมเปิดบ่ย ปกติน่วมปิดอืมเอาบ่ว่ากัน ว่าจะได้สั่นก็ต้องเข้าตัว ช่วงสูงต่ำ ต่ำก็เก้าเส้นบ่ว่ากันแล้วเออ ยอดมวยเออคอมพิวเตอร์แม่พุ่นไหมเออเอาว่าจัดตัว อืมสถิติการชกบอลธรรมดาไหม ยอดแสนไกลมากกว่าสองร้อยแปดสิบเทื่อพุ่นเด้ ชนะมาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตัว นอกก็เจ็ดสิบเจ็ดเทื่อพุ่นละแพ้เจ็ดสิบเอ็ดอืมเสมอสี่พุ่นเด้ ยอดแสนไกลอดีตแชมป์มวยลุมพินีสามสมัยผมเนี่ยเออเตะเข้าไป เออมวยซ้ายเนี่ยซ้ายผ่านตลอดว่าจังไดเตะเข้าไปสันตัว แชมป์ออนอะไรออนไฟอีกสองสมัยแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สภามวยไทยโลกอีกสองสมัยแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยเอ่อ ดับ เบิลยู บี บี ซี มวยไทยโลกและเป็นแชมป์คนแรกของ The Contender Asia ผู้นี้เอาเอาเอามัดไหม ว่างมาแตะพูดอะ คองโก้พูดเลยไหมอืม ว่าจังไดอาจารย์กรรมการ โอนาริหมดแล้วตัวหมดยกแรกแหกหมานสันตัว เอา slow motion มึงดูว่าจังไดมึงหันกันมีแต่เว้าอยู่ อึ๊บเตะกาการข้อตี มัดตรงขึ้นไปจนเอาว่าจังไดแยบก็ซ้ายเข้าไปอีกบอดฮอดบอดถึง อัปปะคัดโอ้มันคือปิดบังดี <laughs> นั่นเห็นบ่ นั่นน่ะโน่เลยตัวนั่นน่ะฝรั่ง เป็นฝรั่งเนาะโน่ว่าซั่นว่า บ่ทันได้แตกโน่ก่อน <laughs> เนาะ
These kicks are, some of them making no
ช่วงชกได้เปรียบรวนต่อไปไฟแรกต่างคนต่างเป็นไฟแรกมาเจอกัน สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่งพุ่นแล้ว เอาเป็นข้าวหนองบัวลำพูพุ่นเด้ ลำสันโอ้ยเอิกกันพลอปันนกขุม เออเห็นยอดแสนโอ้ย แน่โอ้ยสูงเงาเข้าดีสองคนนี้ก็ได้ ยกสองพะนะ <laughs> อีหลา เห็นยอดแสนไกลก็นึกถึงยอดมวยไทยอีกคนหนึ่งเนาะ สกัดเพชรยินดีหรือสกัดพรทวีเป็นชาวโคราช หุ่นเดียวกันเลยเนี่ยหุ่นแบบนี้เลยเนี่ย เออว่าจังไหนเตะบ่ถือกัน <laughs> บุดวิดนั่นพับในกับไปทีหนึ่งก็เตะสันตัวเตะขึ้นอีกสองดอก เตะขึ้นอีกสามคนละโอ้ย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 โบ้ยโยนเข้ามาปาดโทปาดโท โอ้ป้าโอ้ป้าป้าปาดปาดปาดโถ โบยี่ละวัสันว่าแสนไกลอืมธรรมดาซะที่ไหนล่ะ เออสหรัฐอเมริกาจองตัวปีละสามเทื่อนี่ให้ไปต่อยอยู่พุ่นไหมธรรมดาตีเออ สกในเมืองไทยจนมามีผู้สกเนาะอืมก็หากินต่างประเทศสันตัว อ๋อนี่ก็คือไฟแรกของวันแชมเปี้ยนชิพทั้งยอดแสนไกลและเออ เอ็นกิมบี้ คริสเอ็มกิมบี้อุ้ยป้าโท โอ้ โอ้เสียบเข้าไปอีกว่าจะได้เสียบเข้าไปอีกก้มก้มจริงมากกันตัวนี่ อืมไงก็นี่ตีมาแล้วไหม ว่าจะได้เสียบเข้าไปป้าโทป้าโทป้าโท เฮ้ยปิดป้องเอากรรมการนับซะสั่น อืมไปเขามุมเขามุม อาการก็สี่ต้องนับอืม ฮะ ว่าจังได มันจกตาข่อยเนี่ย เนี่ยเห็นบ่เฮ้ยมึงจะมาฟ้อง อืมกูก็เห็นอยู่ดอก จกอีหลีบ่หั่นน่ะเอานิ้วจิ้มตานี่แหมบ่เห็นบ่ว่าซั่นว่าแม่นอีหลีบ่อีหลีพูดอ่ะบ่เห็นหุงเด้อเราเนี่ยว่าซั่นเอ้า ก็ซั่นก็ขอเวลานอกซั่นธรรมดากัน ถ้าเกิดอุบัติเหตุบนเวทีเนาะครับเนาะ เขาก็สิให้เวลานอกอยู่สามนาทีแต่ว่าหาหากว่า สามารถชกได้ก่อนสามนาทีก็บ่เป็นหยังซั่นดอกเฮ้ย เป็นจังได๋ขุมตาเมื่อคือขี้ตาหลายแท้ ที่หลัง แกขี้ตาก่อนมาตีมวยเด้อว่าซั่น อืม มันจิ้มตาแม่พระจันหัวเมียโป้งไหมนี่แหละคือบางบางครั้งที่เขาบอกว่านวมปิดนวมเปิดเนี่ย นวมนวมเปิดเนี่ยอันตรายก็ถ้านิ้ว ไปจิ้มตานี่ก็อันตราย เฮ้ ฟังหันบ่แม่นจิ้มนิดเดียวนี่ ฮู้บ่ กูก็เห็นอยู่แม่พะนะ อืม เอาว่ากันไป นี่แหละสามนาทีนั่นเขาบอกว่า ให้พักสามนาที คันสามารถชกได้ก็ชกกันไปว่าซั่น เอาพอเป็นหยังตามกติกามันจิ้มบางใดค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งปั๊บเขานี่ ฮะ โดนแล้วบ่ทันได้โดนนะ อือฮึ เอาเข้ามา ขากันไม่สู
But the, the hand was closed.
เอายกยกสองได้นี่
Gimby's ready to go, though.
พร้อมบ่ อืม เอา ขอโทษขออภัยกันแต่ว่าตีกันให้เก่าล่ะเด้อว่าซั่น <laughs> เอาแล้วเตะสั่นตัวบัดนี้ เตะพับนในอีกทีนึงพูดอะพูดอะเตะขึ้นสั่นตัวบุ้ยโอ้โหโอ้โหโทษผู้นึงมัดขว้างผู้นึงมัดตรงผู้ใดถึงก้อนวันต่อไป อืม มัดอ้อมๆเข้ามาไหมมันสิไม่ได้สู่มัดตรงสั่นก็แต่ว่ามัดตรงที่ระบาดเนี่ย อืม
Have a hard time standing toe to
รอแหลกับชาวหนองบัวลำพูดิอืม เขามีคำโอ้ ว่าจังไดบัดนี้ คือไง อ้ายนะลงบัดนี้ ปันเสาโทรเลขแล้ว <laughs> เงาหลาย <laughs> เสาเสาไฟฟ้าล่มเอา ว่าจังไดลำหักลำโค่นน่ะนะ ชาวหนองบัวลำพูก็มีคำขวัญในสารสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้นี้อุทยานแห่งชาติผู้เก่าผู้พ่านค่ำผู้นี้ แผ่นดินถ้ำหลวง พ่อปู่ขาวเด่นสกาวถ้ำเอราวัณนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานพะนะ <laughs> เอ้ยโอ้ มัดพร้อมเข้าน้ำพุ่นไหมอืม ว่ากันได้กระโน้นดากปั๊บเข้าไปพุ่นตัวดูกสวงพุ่นตัว อืม รอแลติ กับยอดแสนไกลพุ่นอ่ะรอจังหวะสองมัดหุกขวาเข้าไปบุ้ยมนดีเป็นแมงกีซ่อนบัดนี้ <laughs> <laughs> หัวหยุดเขอมาแล้วนะนั่นแหละว่ากรรมการบอกว่าจะเอาหัวมวนแม้ว่าจะ มวนแมงจีซ่อน
Roundhouse kick again.
หมอนี่เป็นแมงจีซ่อนโดนใส่เบ็ดเด้เอ้ย วัดกันไหน โยนเข้ามาจากคองโก้พุ่นเต หืม
And we're going to go down
เอ๋อเป็นหยังเมดยกโอ้ยเรียกเอากระติกน้ำแข็งขึ้นมา พร้อมประคบเลยเว้ย กางเกงแดงกระติกกระแดงน้ำเนาะ เห็นว่าก็ได้
He, the, the key to this round, the key to this last round is going first.
อืม ทั้งนี้ บัดเอาตะกร้า ยังก็เก็บเฮ็ดเด้
Whoever initiates the strikes first,
เอ้าประคบประหงมกันต่อสันตัว
they're the one that's coming out successful. Yodsanklai's got to keep putting pressure on Gimby.
อืม
He can't allow Gimby to start coming forward and start picking apart.
ภาคหลายกับ เมื่อยกันนี่ละก็ได้
But I also, I'd like to see Yodsanklai change up, mix things up.
มันดึกแล้วเนาะมื้อ นี้
He's only headhunting at this point.
เท่าไหร่สองทุ่มครึ่งหรอ ไหมเฮ้ย
Attack the legs, attack the body.
สี่ทุ่มครึ่งหรอ ครับตอนนี้
When Gimby covers up, go to the body with that left hook.
ไอ้ ที่ผมภาคนี่ได้
Brandon the Truth Vera, if you're in the corner
ตอนนี้ยอดแสนไกลมีอายุก็สามสิบ
Gimby to do.
เจ็ดปีแล้วเนาะครับเนาะอืม
On the outside of Yodsanklai, throw that straight right down the pipe, follow with the head kick, and then follow with the left.
บน สังเวียนของเฮาก็สิบ่ได้ เห็นเพิ่นอีก แล้วต่อไป
That's a good call, Brandon.
นี่ก็ได้
Public enemy number one of the Southpaw is the straight right cross.
อืม เพราะช่วงโค วิดมากก็โอ้ยพักเหงาบ่ได้เป็นนัก
But as the truth said truthfully,
มวยบางคนก็
you've got to keep your lead foot
ฝีมือดีเอ้าอีหลาเอามาแล้วโอ้ยหน้าตาว่าท่านวังหันก็ได้ <laughs> ยกสามวะนะ
Third round.
ฮะเป็นจังไดตา
Staring at Yodsanklai Fairtex.
ตาบวมบวม
A capacity
แต่ว่าบวมบ่ บวมสีเดียวกันนะนะ บ่แม่นอิหยังดอก
Will we see a contender for the GoDaddy
เอาละ เอา เตะสันตัว
Big round kick off the bell from Yod
เตะ อุซ้ายขาขึ้นย่างอยู่คือเตะบ่ถึงโดเนี่ย
forces Gimby Yod ties him up, throws a knee.
มันจังได เอา
Good refereeing here from Onari.
แยก สู่ โอ้ขนาดนักมวยนี่
Guy winds it up again.
อ่า
Jab two to
คริสเอ็นกิมบี้
hand from Gimby.
สูงร้อยแปดสิบ
Gimby's come
แต่ว่ากรรมการสูงกว่าไหมคือคักเลย
occasions to
สูงหุ่นดีขนาดนี้ นัก
and again with the
กรรมการญี่ปุ่นเอ้ยว่าจังไดโอ้หักเหลี่ยม
round. No chance for the knees though.
Man, every shot Yodsanklai throws, he's trying to end Gimby's
อืม เนาะเนาะเนาะเข้าไปช่วงสั้นร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหนึ่งอืมเตะสันตัวแต่ว่าขานี่เง่าก็แขนอยู่ตัวเตะไปรอดเออ
power and force.
With the kicks,
อืมว่าจังได
inside thigh.
คิดเอ็น
Inside leg
เอ็นกิมบี้มันนี่
They are ripe open for them.
ตัวอ่านจังไดบุ
Orthodox like Gimby.
ภาษาอังกฤษก็ได้
Yodsanklai
เอ็นกีก็บ้านห้องก็เป็นง้องูเนาะ อันนี้เขาเรียกเอ็นเอ็น
by a Buddhist monk. All part of the superstition, the tradition of Muay Thai. This one under
คันที่อ่าน
global rule set, however.
งิมบี้จังซี่ก็น่าเกลียดหรือเอ็นกิมมี่
Use of the knees.
เอาว่ากันไปโอ้โหเกือบไปข้างเนาะบาน
Man, how tough Chris Ngimbi. He's taken so many shots to that right arm.
เออ ถูกสวงที่ หนึ่ง ตีหนาขาพะนะ
I can't imagine how sore his arm's gonna be, 'cause every time
ยันเสีย เปรียบ ถีบน้ำทางก็ตี
lands one,
ซ้ายเข้าไปตัว
Brandon Vera's over here flinching.
บ้องหูโอ้ยโอ้โอ้คว้างเข้ามา <laughs> มุดเข้ามาว่ายน้ำเข้ามา นี่เจอประคัด
Those arms after midnight.
พูดละพูดละ นักมวยต่างชาตินี่เว้ย
Yodsanklai pops the uppercut, jab from the Thai.
โดนอัปคัดของยอดแสนไกลเนี่ย
It's also a credit to the defensive Yod and his head movement.
ลงอาญะแล้ว หลายคนมาแล้วนี่
Gimby's been on full extension on a lot of his punches,
ต่อยได้ลำหักลำคนดีวันต่อไป
and Yodsanklai has seen them fly by either side of his head
จนสหรัฐนี่ ต้อง ขอ ห่วยตีงอนต่อกันอีก
from sheer evasion. The timing, the vision of Yodsanklai
เออไปต่อยให้แน่ว่าปีละสามเทื่อก็ยัง ดีว่าซั่น
immaculate. Double left roundhouse kick,
จองตัวไว้ ก่อน
make it in triplicate.
ตกประทับใจเด้เตาชาติเนี่ยโดย เฉพาะมวยไทยเฮาเนาะ
Jab from Yod. Jab two.
มีลำหักลำโค่นอยู่
There's a knee from Gimby.
เว้ย
Yod ties him up. They tango.
โอ้ย
O'Nara breaks them.
นัดกัน ใส่มาบ่ถุงเท้า แองเกิลนี่ไหม
forty seconds remains in this contest.
สีเดียวกันวะ
Evades the right hand is Yod. Counter the jab.
โอ้
Another knee from Gimby.
กาว่า ปลายข้างบุญย้อน เขาอ่ะ
Can we see the African get airborne again?
เตะสันตัวเตะ สกัดสกัดตับฟรีห้า
Leg kicks now.
เตะ
Gimby goes to the back leg.
มัดพร้อมเนาะกอดรัดฟัดเวียง
Knees in the clinch.
อืมมือที่ จิ้มตาให้
About twenty seconds now.
ระวังให้ ระวังโอ้ย
Can Gimby find something? The heavy artillery.
ว่าจังไหน คอง โก้
Yod with the jab. The jab again.
เอ็นกิมบี้
This has been a toe-to-toe battle. It's been something epic.
แยก สัวเอาขากันรอดยกสามแล้ว
Seeing Yodsanklai Fairtex and Chris Gimby jump the knee.
อืมโบ้ยบัดนี้ คันโดนข้าง นี่ว่าจังไหนนี่
Gimby went for the Hail Mary,
ยอดแสนไกล ก็ยอดแสน
went for the meet and greet, didn't find it.
ไกลแล้ว อืม โบ
Tried to the final bell.
้ยเพิ่นนี่แหม
What a contest!
อ้าวหมดยกสัน
This is One Super Series.
สันตัว โอ้ยตาปูตาโปหมด
Wow, what a
เจ็บเลยแตกก็บ่แตกแต่วันโน่นี่ตีมันบวม
tremendous Super Series bout between two
โดนเด้คือซ้ำในนี่พ่อแม่พี่น้อง
absolute warriors.
พูดน่ะเห็นบ่สาว
Yodsanklai just delivering the shots to the arm, but credit to Gimby, he never dropped his hands.
ผู้สาวมาแล้วสองคนพูดน่ะ อืม อืมอืมโอ้
It allowed Yod to land that big head strike.
สโลโมชั่นว่าจังไหน
He was trying to soften up the arm,
ศอกบ่ศอกบ่ <laughs> ศอกบ่ได้บ่ได้อ่ะ
and there's a tremendous exchange.
อืม
Both athletes just putting everything on the line in the third and final round.
โอ้ขันศอกได้ มันเลยเนี่ย คิกบ็อกซิ่งเนาะ อืม
Tremendous. After three rounds of action,
เตะสัน ตัวสกัดตับฟรีห้า
packed martial arts excitement.
ขา ยาวกว่าแขน
Brandon Vera, how do you see it?
ยกบ่ขึ้นแต่ตัวบัดนี้แหน่โอ้ย สั่งได้บัดนี้
Unanimous decision. I think we're going to Yodsanklai Fairtex.
อืมหนอสัว
The, the technique that he was throwing
มันยกไม่ยกมือไม่
was precise.
ยั่วยวนมี รักแฟน
It landed every single time, everywhere he wanted to put it.
เอฟซีผม เนาะ เนาะ
And Gimby
<laughs>
stayed in front of him the whole time. He had some beautiful Hail
โอ้ตา
Hail Marys, but
อืม ระบบหายใจยอดแสนไกลเป็น
that's not enough to win the whole fight.
จังได
And we are here, five
อืม อายุ หน่อยก็สอง
feet away from the action.
ปีก็บ่เป็นหยังว่าซั่นนะ
You can feel the power in those roundhouses of Yod.
เอา
Here's Dominic Lau.
ต่างคนต่างมั่นใจเท่าแล้ว
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards.
อืม ขนาดโดนนับไป แล้วยังมั่นใจอยู่เนาะเนาะ
All three
เท่าคลิดได้
judges have scored this bout in favor of your winner by unanimous decision. From the Red corner,
โอ้ ยอดแสนไกลสันตัวเอาแสดงความยินดียอดแสนไกลก็ถือว่าเจ้าเก่งเด้พอล่ะ
Yodsanklai Iway Fairtex.
อืมยกมือให้
Many in this crowd of thousands are on their feet, giving it up to two tremendous martial arts warriors.
เป็น สุดยอดคือกันว่า สั้น อืมก็เป็นอันว่าไฟแรกใน ONE Championship ชนะไปด้วยคะแนนพุ่นผู้สาวของบัตร
But the night belongs to the hero, the boxing
ONE Championship ให้
ขอขอบคุณสำหรับคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย